ไปคำตามหมวด ที่ได้เลือกกันเล่นก่อนก็คือฝั่งชินและแอรินจ้า
ครับ
เราเล่นก่อนใช่ไหม
สี่หมวดมีดังนี้ครับ นี่
อะไรเอ่ยเด้งได้
อะไรเอ่ยเด้งได้ คุณหมอขาหนูป่วยเป็นอะไรคะ เมนูแนะนำวันนี้ หรืออะไรเอ่ยเปิดได้ปิดได้
หู
ผมให้คุณเฟิร์นเลือก
เออ
อยากดูพี่ชิน
ผมให้คุณเฟิร์นเลือก
เล่น
อยากดูพี่ชินเล่นอันไหนอะอะไร
เอาเป็นคุณหมอคะหนูป่วยเป็นอะไรคะ
โห
ได้ไหมคะ
โอ้โห
โอ้โหใช้
ได้ครับ
ความรู้ทางแพทย์
ได้
ได้มาอยู่ฝั่งนี้
เสียดายอ่ะหมวดนี้อยากได้อ่ะเพราะเราเรียนจบแพทย์แพทย์อะไรคะเป็นหมอนวด
อยากได้เหรอ อ๋อ
แบบอ๋อจบหมอ
เชิญครับคนใบ้ฝั่ง
จบแพทย์รีบเล่นนะโลก
อ่าเขียนป้ายแทน
คนทายฝั่งโน้นใบ้คำตามหมวดคุณหมอขาหนูป่วยเป็นอะไรคะ60 วินาที เริ่ม
ยุงกัดอะ
มาลาเรียเอ้ย
ภาษาไทยดิ
ไปเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ขนม
ถูกต้อง
เป็นจุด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 
อีสุยใส
ถูกต้อง
สัตว์ที่มีงา
ช้าง
และ on your body นี่
ช้างฮะ เช้าช้าง
ช้างถูกต้อง
ต้องใส่แมสกันทุกวันนี้เพราะโรคอะไร
โควิด
โควิดอะไร
โคโรนาโควิด-19
อะไร
งู งูว่าย
No
งูให้อะไรแล้วไม่มีมือ
งูเลื้อย
เวลาเราพูดในนี้เราพูดว่า
สวัสดีค่ะ งู
งู
สวัสดีงู
ต่อ
นี่ตรงนี้
ตูดผี
ข้างในเป็นตุ่มๆ
อ๋อ อีหลอด
มึงชี้กูทำไม
นึกให้ออก
เป็นนะเป็นนะ
ไอ้ฝีเอ้ยไม่ใช่
ข้ามได้ข้ามได้
ไม่ใช่ข้าม
ข้าม
ไม่รู้แหละ
โดนเหล็กที่เป็นสนิมบาด
มัธยักษ์
เพราะมีคำว่าบาดโอ้
ไอ้โถ่เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
โรคที่ดาราชอบเป็นเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเป็นทหารโรคอะไร
พอเพิด ไม่ไอ้นี่ฤทธิ์สีดวงใช่ไหม
ลิสีดวง
ฤทธิ์สีดวง
เมื่อกี้มัน
ฝรั่งไงเด็กฝรั่งทั้งคู่
ฤทธิ์สีดวงภาษาอังกฤษ
ฤทธิ์สีดวงภาษาอังกฤษว่าไง
ริซี่
ไม่ใช่ละ
รู้จักโรคงูสวัสด์ไหม
รู้จักไหมงูสวัสด์
ที่มันเป็นเหมือนผื่นๆใช่ไหม
นี่พวกเรางูว่าย
เป็นโรคอะไร
งูสวัสดี
งูสวัสดีค่ะ งูสวัสดีเมื่อกี้บาดทะยักพลาดไป
บาดไปพลาดไปพลาดไป
โทษครับโทษอันนั้นผิดที่ผม
ผ่านไป60 วินาทีทำไปได้ทั้งหม
ทั้งหมด
ด5 คะแนน
โอเค
เด
ครึ่งหนึ่ง
เยี่ยมยอดเอาประจำที่เลยประจำที่เล
ประจำที่ค่ะ
ย
จูตื่น